สวัสดีค่ะทุกคน test ไมค์ก่อน ไม่รู้ว่าไมค์ติดไหม ขอ test ก่อน ก็คือซื้อไมค์ใหม่ เออ นี่เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว Get Ready with me นะแม่ ก็คือเอฟซื้อไมค์ใหม่ค่ะ เพราะว่าอีไมค์ตัวเก่าที่มันเป็นเสียบสายแล้วมันก็โยงระยางเนี่ย ที่มันเป็น manual เวอร์เนี่ย เอฟทำหล่นบ่อยมากทุกคน มันก็เลยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนตัวไมค์อ่ะก็เลยไม่ดีเนาะ ก็เลยซื้อไมค์ใหม่เป็นไมค์ wireless ค่ะ ซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาพอเป็นไมค์ wireless ปุ๊บบางทีติดบ้างไม่ติดบ้าง เออ นะ ก็เลยต้องลอง test ก่อนนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราเคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วใช่ปะว่าเอ่อสินค้าแบรนด์เนมเดี๋ยวนี้มันแพง มันแบบโอ้โหขึ้นราคาฉ่ำนู่นนี่นั่น เออเศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินก็ไม่ค่อยมีของก็ยังมาแพงอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่ากิเลสไม่เคยหยุด เออ นะ วันนี้ก็เลยหยิบ item มา เอาจริงนะค่อนข้างเยอะอะ กี่ชิ้นวะเนี่ยที่ที่เอามาเนี่ยเป็นสิบได้มั้งเออ ประมาณเป็นสิบชิ้นที่ถ้าเกิดนะวันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีก็จริง แต่กิเลสก็ยังมีอยู่ แล้วมีเงินอยู่แค่เนี้ย <laughs> มีเงินอยู่แค่แบบอ่ะ let's say ตั้ง budget ไว้สามหมื่นเออสามหมื่นปีสองพันยี่สิบห้าที่เขาจะยิงกันทั่วโลกเนี่ย <laughs> ในโลกตรงนั้นก็จะยิงตรงนี้ก็จะยิงตรงนั้นก็แผ่นดินไหวตรงนี้ก็แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยวุ่นวายเนี่ยแต่เราก็จะยังอยากใช้เงินสามหมื่นตรงนี้ของเรา <laughs> เราจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้หยิบมาก็แบรนด์หลักๆหลายทุกคนหลุยส์กุชชี่ Dior นะ แล้วก็ Hermes แล้วก็ Chanel เออ เป็นแบรนด์แบบ favorite นะคะ มาเริ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพราะเอฟมีความรู้สึกว่ามันจะเยอะ <laughs> ใช่ มันจะยาวนะคะ อันแรกเลยนะ ซึ่งเคลมไว้ก่อนเลยว่าเอฟพยายามหาอันที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว ใช่ พยายามหาอันที่แบบ อืม คุ้มค่าที่สุดแล้ว <laughs> ไม่ใช่แบบของซีซัวอะไรก็ไม่รู้เอามาก็ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยไม่เอานะ อันแรกค่ะก็คือนี่ขยับก่อน เดี๋ยว เอออันแรกก็คือน้องคนนี้ค่ะ ที่เชียร์มาตลอดแล้วก็ยังเชียร์อยู่ในปีนี้นะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ถึง สามหมื่น ก็คือน้อง Pochette Kirigami นั่นเองไงของหลุยส์วิตตองนะ ตอนนี้น้องอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท เออ ถ้าจำไม่ผิดช่วงก่อนมันจะแบบ สองหมื่น ต้นปะหรือ สองหมื่นสี่พัน สักอย่าง เออ นี่มันก็มีขึ้นมาแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่แตะ สามหมื่น ถามว่าทำไมคุ้ม ดูดิ ได้สามอัน เออ เผื่อใครไม่เคยดูคลิปเก่าๆของ เอฟ นะ ก็มันได้สามอันค่ะ อันใหญ่ อันกลาง อันเล็ก อันใหญ่เนี้ย ถ้าเกิดสมมติคุณสามารถ adapt ใส่โซ่ได้เนี่ย ก็คือเป็นกระเป๋าแบบสะพายอย่างนี้ได้เลยนะ เออ ส่วนอันกลางถามว่าใส่อะไร ใส่พาสปอร์ต เออ แบบไปเที่ยวต้องชิคๆ จะมาแบบพาสปอร์ตเล่มเปล่าๆปลี้ๆไม่ได้นะแม่ ต้องใส่ในซองหลุยด้วย เออ นะ แล้วก็อันเล็กใส่การ์ด ใช้เป็นกระเป๋าตังค์แบบอันเล็กๆได้อะเออ ใส่การ์ดใส่เหรียญใส่แบงค์ได้นะคะ ฉะนั้นอันนี้เอฟรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน three in one คุ้มมาก หารกันออกมาตกแบบชิ้นละไม่ถึงหมื่นแม่ ก็ยังรู้สึกว่าคุ้มอยู่ แล้วก็ข้างในเป็นสีน่ารักตะมุตะมิด้วยนะคะ ก็เป็นชิ้นแรกที่รู้สึกว่าแบบน่าสนใจ เออ แต่ว่าถามว่าซื้อยัง ยังไม่ซื้อ ใช่ เชียร์มาหลายปีแล้วอันเนี้ยก็ยังไม่ซื้อสักทีนะคะ นั่นแหละก็ตามนั้นนะ ชิ้นที่สองจากหลุยส์วิตตองเหมือนกันก็คือ จึงเป็นตัว mini pochette นั่นเอง เออ เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็คือของหลุยส์วิตตองเนี่ยตอนเนี้ยที่เอฟรู้สึกว่ามันคุ้มเงินอ่ะ มันเหลือประมาณนี้แหละทุกคน เอาจริงๆนะ อย่างอื่นมันเกินสามหมื่นไปหมดแล้วอะ mini pochette เนี่ยก็คือคุ้มตรงที่หนึ่งคือน้องใช้เป็นกระเป๋าใส่ของจุกจิกในกระเป๋าเราได้ใช่ไหมสองคือน้องมันมีสายโซ่ มีห่วงสำหรับเอาไปคล้องสายโซ่ยาวได้ ฉะนั้นน่ะน้องจะมีความเป็นแบบเฮ้ยเป็น mini bag ได้อยู่ เออได้อยู่ เออ แต่ต้องเป็น mini bag ที่แบบเป็นคนของน้อยอ่ะ เออใส่กงใส่การ์ดได้ ใส่มือถือ เอฟเคยซื้อมาแล้วตอนนั้นเอฟใช้ iPhone X อะสมัยนู้นอะนานมากแล้วนะ เออ ใส่มือถือ iPhone X ไม่ได้ เออ ใช้ปกตินะ ฉะนั้นอย่าหวังว่า iPhone ของคุณจะเข้าได้ คุณต้องใช้รุ่น Flip อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้าได้นะสำหรับตัวนี้ แต่ก็ยังเป็นอะไรที่เอฟรู้สึกว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ มาตอนนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นหกพัน บาท แพง <laughs> แพงนะต่อคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงตลาดมือสองนะทุกคน เฉพาะคนที่อยากได้สินค้ามือหนึ่งเท่านั้นนะ เออ แต่ถ้าใครรับมือสองได้ก็ไปมือสองเลยค่ะ ถูกกว่านี้เยอะ ชิ้นถัดไปจะไม่ใช่หลุยส์วิตตองแล้ว เออ ตอนแรกเอฟพยายามไป search หาแบบหลุยส์วิตตองอย่างอื่นที่มันไม่เกินสามหมื่นใช่ปะที่เหลือมันเป็นกระเป๋าตังค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยหมดแล้วอ่ะ เออ มันไม่สามารถเอามาใช้แบบ adapt เป็นอย่างอื่นได้แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามานั่นเองนะ ชิ้นถัดไปจากแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ขาประจำกุชชี่นั่นเองนะคะ กุชชี่นี่ก็เป็นอีกอันนึงที่หายากนะ ใช่ นั่งสไลด์อยู่นานมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหสามหมื่นไม่ได้อะไรเลยเหรอวะเนี่ย นะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้นี่เป็น charm ห้อยกุชชี่ อ่านว่าอะไรอ่ะ มิเน็ต มิเน็ต mini pouch ใครอ่านออกอ่านให้ฟังหน่อย เออ อ่านให้ฟังหน่อยนะคะ เป็น charm นะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท เออ ซึ่งถามว่าทำไมมันน่าสนใจ ก็มันเป็น charm ที่มันยังสามารถแบบใส่ของได้อะเออ สามารถถือของแขนได้นะคะ จากตัวหูรูดด้านข้างเนี่ย ก็สามารถถือของแขนได้แบบว่าแบบโอ๊ยโอ๊ยเล็กๆน้อยๆแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยคือรถไฟฟ้าแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้พกของเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออนะยังได้อยู่ทุกคนแล้วมันก็สามารถพอมันบอกว่าเป็น charm อ่ะคือสามารถมันไปเกี่ยวกระเป๋าโทสใบใหญ่ของเราก็ได้เออแต่ไม่แนะนำให้แบบเกี่ยวแล้วเอาไว้ข้างนอกนะน่าจะโดนกระชากอยู่เออนะเกี่ยวแล้วก็ไว้ข้างในให้มันหาของง่ายๆนะคะก็เป็นอีกอันนึงที่สนน่าสนใจแล้วก็แบบเอฟไม่เคยเห็นเลยนะอันเนี้ยเออไม่เคยเห็นใน เขาเรียกว่าอะไรในตลาดมือสองหรือในอะไรก็ตามอ่ะเออไม่เคยเห็นเลย ก็รู้สึกว่าเออเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็อีกอันนึงจากกุชชี่อันนี้แบบอรรถประโยชน์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> ใช่ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่ามันน่ารัก ก็คือน้องคนนี้นี่ Cat Shape จี จี Coin Purse เออ ชนะตรงที่มันเป็นหน้าแมวนั่นเองทุกคน <laughs> มากับราคา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ฮัลโหล เออ ต้องเสียตังค์กับแมวไปอีกแค่ไหนกันเชียวนะ ก็น่ารักมากๆเลยอันเนี้ย เออ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแบบอยากใช้เงินสักสองหมื่นไม่รู้จะซื้ออะไรดีให้มันไร้สาระเล่นกับชีวิตอย่างเงี้ย ก็อันนี้เลยค่ะ เออ เหมาะนะ ก็เอามาทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากใส่เหรียญนะ เออ ดูทรงแล้วแบบเหรียญอย่างเดียวอ่ะ เพราะว่าบัตรก็ใส่ไม่ได้หรอก อืม นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดใครแบบอยากเสียเงินแบบว่าดูไร้สาระดีก็อันนี้เลย <laughs> สนับสนุนนะ อ่ะ อันถัดไปกับกุชชี่ อันเนี้ยเป็นอันแรกที่แบบพอเอฟนึกถึงกุชชี่ใช่ปะเลฟก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยรุ่นนี้มันต้องได้ดิ ปรากฏมันไม่ได้ <laughs> ใช่ มันเกินสามหมื่น แต่มันเกินไปนิดนึง เออ เก็บตังค์เพิ่มอีกนิดนึง แต่รู้สึกว่าคุ้มนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นกระเป๋า Ophidia mini bag นั่นเอง นี่ตัวนี้ที่เขาฮิตกันเมื่อแบบ สองสาม ปีก่อน หรือสามปีหรือสี่ปี สักอย่างประมาณนี้ เออ สองสาม ปีก่อน แต่อันนี้จะเป็นรุ่นกระจิ๋ว เป็นใบเล็ก เออ เป็นใบเล็ก feel เหมือน mini pochette อะทุกคน เออ อันนี้มาในราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เออ ก็คือเกินงบไป พันห้าร้อย เก็บตังค์อีกนิดนึง เก็บตังค์อีกสองอาทิตย์อะ <laughs> เอาให้มันได้นะ ก็อันนี้แหละน่ารัก เออ รู้สึกว่าแบบยังเป็นตัวที่ราคายังพอได้อยู่ เออ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็ได้เป็นกระเป๋าจริงจัง เหมือนกันสามารถเอาไปใส่สายโซ่ยาวได้ด้วย เออ นะ ก็สามารถใช้ได้หลายโอกาส แต่ว่าขนาดมันเล็กอะ มันก็คงใส่อะไรได้ไม่เยอะหรอกนะคะ ทีนี้แบรนด์ถัดไปก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ชอบ เออ แต่ว่าตอนเนี้ยเหลือกระเป๋าของแบรนด์นี้อยู่ในคอลเลกชันไหมนะ ไม่เหลือเลย <laughs> ไม่มีเลยนะคะ นั่นก็คือกุช เอ้ย ไม่ใช่กุชชี่ดิ กุชชี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ นั่นก็คือ Christian Dior นั่นเอง เออ ซึ่ง Dior ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบ ตอนแรกอะไม่ค่อยคาดหวังเลยกับ Dior <laughs> มีความรู้สึกว่า สามหมื่น กับ Dior น่าจะได้แบบหมวกกระเป๋าตังค์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ แต่พอ search ไป search มาก็เจอนี้อยู่ นี่ เป็น Dior Riviera เออ Dior Travel Zip Pouch นั่นเองนะคะ ก็คือเป็น pouch ที่เราสามารถมา adapt เป็น clutch ได้ไง เออ นะ อันเนี้ยก็มาอยู่ในราคา สองหมื่นสี่พัน บาท เออ โอเคนะ mini pochette ดูไร้สาระไปเลย <laughs> เอาจริงนะ เออ สองหมื่นสี่พัน บาท แต่แน่นอนว่ามันเป็นผ้าทุกคน ถ้าใคร concern เรื่อง material เรื่องความทนทานอะไรเงี้ย เออ ก็ผ้ามันก็จะดูแลรักษายากกว่าใช่ปะ กว่า canvas เออ canvas ยังไงมันก็ผ้าใบอ่ะ มันก็ทนอ่ะ เออ นะ อันเนี้ย มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดไปหาทางเอาสายโซ่ใส่มันก็เลิศอยู่นะ เป็นกระเป๋าสะพายได้อยู่ทุกคน สองหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็เป็น Dior แล้วมีหลายลายให้เลือกด้วย อืม อันนี้ที่ F เลือกมาคือเลือกอันที่ F ชอบนะคะ แต่ว่าในเว็บมีหลายลายให้เลือก แล้วก็แต่ละลายราคาไม่เท่ากันก็บวกลบไปอ่ะ เออ พันสองพันนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกว่าหลายลายให้เลือกก็คือมีลายนี้ด้วย และลายนี้สวย นี่ อืม เป็น Travel Zip Pouch นะคะ มากับลาย Oblique นั่นเอง นี่สวย คลาสสิก ดูแบบไฮโซ นะ มากับขนาดใกล้เคียง แล้วก็วัตถุดิบก็เป็นแบบวัสดุ วัตถุดิบ วัสดุ <laughs> วัสดุก็เป็นผ้าเหมือนกันนะคะ อันนี้ถูกกว่าด้วย สองหมื่นหนึ่งพัน บาททุกคน อันเนี้ย เอ้ย ถ้าเกิดใครจะได้อะไรจากคลิปนี้นะ เชียร์อันนี้ เอาจริง เชียร์อันนี้กับเชียร์น้องแมวเมื่อกี้ <laughs> เออ น้องแมวก็น่ารักอยู่ เออ นะคะ อ่ะ ถัดไปจะเป็นแบรนด์ Hermes เออ หุ้ย ทำ ทำเวลาดีมากเลยอ่ะ นี่เพิ่งสิบนาทีเองอะ หรือเอฟควรพูดช้ากว่านี้หรือยังไง หรือยังไงดี ประมาณนี้แหละเนอะ เออ อ่ะ นะคะ แบรนด์ Hermes เนี่ย เอาจริงๆ เขาคือถ้าเป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กอะ ราคาเอฟยังรู้สึกว่าแบบไม่ได้แรงมากเท่าแบรนด์อื่น เออ แต่ว่า เอฟก็เบื่อแล้วไง มานั่งแนะนำแบบคาวี่บาสเตียอย่างเงี้ย เออ มันก็เบื่อแล้วปะนะ เอฟก็เลยรอบนี้อยากจะแนะนำสิ่งที่เอฟอยากได้เป็นการส่วนตัวค่ะทุกคน อยากได้ตั้งแต่ประมาณมันหมื่นเก้าอ่ะ เออ ตอนนี้มันสองหมื่นสามแล้ว ก็คือน้องคนนี้เป็นเชนดองนะคะ เป็น Ring Small Model นั่นเองนะ ก็เป็นตัวที่เอฟรู้สึกว่าแบบอยากเอามาใส่นิ้วชี้จังเลยนะ น่ารักดีนะ <laughs> วัสดุเป็นเงินนะคะ ของตัวนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็เป็นตัวที่แบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาใส่กับนิ้วแล้วแบบดูดีจังเลยนะ <laughs> แต่ว่าไม่ซื้อสักทีนะ จนมันขึ้นเป็น สองหมื่นสามพัน แล้วนะ อีกนิดนึงมันจะ สองห้า สองหก สองเจ็ด แล้วนะ นะคะ ก็ยังเป็นอีกอันที่รู้สึกว่าแบบ ถ้าเกิดงบไม่ได้แพงเกิน เออ งบ สามหมื่น แล้วอันเนี้ยเอว่ามันใส่ติดนิ้วได้ตลอดอะ ความที่มันเป็นเงินนะทุกคน มันก็คือทนทานอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ได้แบบ เออไม่ได้เสียหายง่ายหรืออะไรง่าย แล้วก็เป็นราคาที่ยังรับได้อยู่ อืม ก็สามารถใส่ติดนิ้วไปได้เรื่อยๆนะคะ เอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอันที่คุ้มนะ อันถัดไปก็คือเมื่อกี้บ่นว่าแบบ จะมานั่งแนะนำกันคาวี่บาสเตียก็คงเบื่อ แต่ก็ยังแนะนำคาวี่อยู่ <laughs> ใช่ นี่เป็น Hermes Kawi Card Holder ก็ยังแนะนำอยู่นะ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งมันเป็นตัวที่ ทำให้เราสามารถสัมผัสหนังของ Hermes ได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อกระเป๋าใบใหญ่ เออ บางท่านจะแบบ ไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ย โทโกเป็นยังไง เอ่อ เคลมองเป็นยังไง หรือหนังอื่นๆเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นตัวที่แบบ เหมาะกับการเอาไป test อะ เออ แล้วก็มีหลายสี แต่ละคอลเลกชันแต่ละ season ที่ออกมาเนี่ย มันมีหลายสีแล้วมันก็จะน่ารักมากนะ แต่ตอนนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทแล้ว เออ สมัยที่ F ซื้อเนี่ย F ได้มาแบบ ได้จากญี่ปุ่นนะ ได้มาเท่าไหร่วะ หมื่นกับอีกหลักร้อยอะทุกคน เออ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยขายไปนะคะ แต่ถ้าใครมองหากระเป๋าตังค์หรือแบบกระเป๋าใส่การ์ดอะไรอย่างเงี้ยที่มัน compact จริงๆอะแล้วก็มินิมอลจริงๆ แล้วอยากได้ความเป็น Hermes จริงๆ ก็ยังแนะนำนะ Kawi Card Holder แนะนำมากกว่า Bastia เออพอ Bastia ใส่บัตรเครดิตไม่ได้ ซึ่งในชีวิตประจำวันเราตอนนี้บางทีเราไม่ได้พกเงินสดแล้วใช่ปะล่ะ เราจะพกแค่บัตร เออ ฉะนั้นน่ะก็แนะนำตัวนี้นะคะ อีกอันหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์สุดท้าย ก็คือแบรนด์ที่รัก แต่ไม่ค่อยมีปัญญาซื้อ <laughs> ใช่ ไม่ค่อยมีปัญญาซื้อหลังๆแพงเกิน แล้วก็พยายามหาอยู่นานมากว่าอะไรไม่เกินสามหมื่นพยายามจะหาอะไรที่มัน adapt ได้เหมือนอันอื่นอ่ะเออเหมือน pouch หรืออะไรอย่างเงี้ย adapt เป็นแบบกระเป๋าได้เออแต่ว่าไม่ได้จริงๆ <laughs> พยายามแล้วจริงๆ อันที่แนะนำก็คืออันนี้ทุกคน ก็เป็นกระเป๋าใส่เหรียญเออ Zippy Coin Purse ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้เป็นอันที่แบบรู้สึกว่าถ้าเอามาใช้งานก็ยังคุ้มอยู่ทุกคน เออ มันได้ความเป็นชาแนลมันใส่ของได้เยอะ ใส่บ่งใส่บัตรใส่หลงใส่เหรียญอยู่ในวันอันหนึ่งอันเนี่ยได้หมดเลยนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครยังใช้แบงก์อยู่เนี่ย ใช้ธนบัตรอยู่เนี่ย ก็อาจจะต้องพับทบเยอะหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้ ตอนนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ก็แพงขึ้นมาเยอะนะ เออ ก่อนหน้านี้แบบช่วงที่แบบเอ็มบ้าพลังซื้อชาแนลเยอะ อันนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่หมื่นเก้าป่ะถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้สองหมื่นห้าแล้วนะ ฉะนั้นถ้าใครอยากได้รีบซื้อ เออ รีบๆซื้อให้มันจบๆไปนะคะเออแล้วก็อย่างที่บอก Chanel ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว นอกนั้นก็เป็น card holder แล้วที่ไม่เกิน สามหมื่น ซึ่งไม่อยากมาแนะนำแล้วมันซ้ำซาก ก็อีกอันนึงก็คือที่อยากได้เหมือนกัน ส่วนตัวอยากได้เหมือนกัน ก็คือนี่เป็นต่างหู costume jewelry ของ Chanel ค่ะ ไม่เกิน สามหมื่น มีหลากหลายแบบให้เลือกนะ แต่เลือกดีๆนะ อันไหนที่แบบมันมีแบบลูกเล่นเยอะหน่อยก็จะเกิน สามหมื่น เออ แพงมากเลยเดี๋ยวนี้ เอาจริงๆนะ ไอ้แบบเนี้ยที่เอฟอยากได้เนี่ย ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน เป็นแบบโลหะและคริสตัลสีทอง เออ นะ สวยอันเนี้ย เอาจริงๆ ชอบ แต่ถามว่าทุกวันนี้ได้ใส่ไหม ไม่ค่อยได้ใส่หรอก เออ costume jewelry อ่ะ เออ เพราะว่าช่วงเนี้ย ช่วงหลังๆไอ้บ้ามุก ใส่มุกทุกวันเลยแม่ เออ ฉะนั้นพวกแบบต่างหงต่างหูชาแนลวิเวียนอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ไม่ได้ใส่เลยเอาจริงๆ แต่ถามว่าแนะนำไหมก็ ก็แนะนำ <laughs> ย้อนแย้งวะ ย้อนแย้ง นะ อ่ะ อันสุดท้ายที่จาก Chanel แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ยังเป็น item ที่มีหลากหลายหลากหลากหลายราคา เออ ถูกต่ำประมาณหมื่นกว่าๆก็มีแพง สามสี่หมื่นก็มี แล้วก็ยังน่าสนใจรู้สึกว่าได้ใช้อยู่นะคะ ก็คืออันนี้เป็นแว่นตา Chanel แว่นตากันแดดนะ อันนี้ที่เอฟเลือกมาเนี่ย ตัวโมเดลตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท เออ แต่ว่า เท่าที่ไปแบบเลื่อนๆดูอ่ะมันมีตั้งแต่ประมาณหมื่นกลางหมื่นปลายสองหมื่นสามสี่หมื่นก็มีเออแล้วแต่แบบเหมือน costume jewelry นะคะก็เป็นอีกอันนึงที่แบบเออมันมีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบอยากใช้แล้วให้รู้สึกว่าแบบ scream ความเป็นชาแนลออกมาเนี่ย <laughs> เออใช่ก็โอเคนะสามารถใช้ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะก็เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจนะแต่ อย่างที่เอฟบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ติด <laughs> ใครไม่ติดกับความเป็นมือสองเลยอะไรเงี้ยลองไปตลาดมือสองดูมีแบบสามหมื่นที่ซื้อได้เยอะเชีย ของมือหนึ่งนี่แพงเชียนะนะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับเอ่อไอเทมที่ไม่เกิน สามหมื่น นะคะก็ เอามากี่แบรนด์นะนับเป็นแบรนด์แล้วกันไม่นับเป็นชิ้นแล้วเพราะมันหลายชิ้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่จากห้าแบรนด์นะคะที่น่าสนใจในยุค สองพันยี่สิบห้า นี้เออถ้าเกิดใครมีไอเทมไหนที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้ก็ดีนะก็มาแนะนำได้นะคะใครซื้ออะไรไปแล้วบ้างก็มาคอมเมนต์ใน comment section นี้ด้านล่างได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะพบกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ